ในดินแดนที่แห้งแล้งใจกลางประเทศบราซิล ที่ซึ่งการขาดแคลนน้ำเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้คนนับพัน ตอนนี้แสงสว่างแห่งความหวังได้เกิดขึ้นแล้ว วิศวกรจากสถานีวิจัยเกษตรของรัฐบาลได้พัฒนาอุปกรณ์ราคาประหยัด ที่สามารถดึงน้ำบริสุทธิ์ออกมาจากอากาศได้ เพียงแค่ใช้แสงอาทิตย์ และวัสดุรีไซเคิลจากพืชเท่านั้น หัวใจของนวัตกรรมนี้คือไบโอเจลที่สร้างขึ้นจากชานอ้อย ซึ่งเป็นกากใยที่เหลือจากการสกัดน้ำตาล วัสดุนี้มีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถดูดซับความชื้นจากอากาศ แม้ในทะเลทรายที่แห้งแล้งในเวลากลางคืน และเมื่อแสงแดดส่องในเวลากลางวัน ความร้อนจากแสงอาทิตย์จะทำให้เจลปล่อยน้ำบริสุทธิ์ออกมา ซึ่งจะถูกรวบรวมไว้ในห้องปิดสนิทผ่านช่องควบแน่น สิ่งที่ทำให้นวัตกรรมนี้โดดเด่นคือความเรียบง่าย ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องมีพัดลม ไม่ต้องใช้ตัวกรองใด ๆ มีเพียงแค่ชีวมวล และการทางฟิสิกส์พื้นฐาน และพลังงานแสงอาทิตย์เท่านั้น จากการทดลองภาคสนาม อุปกรณ์ขนาดเพียง หนึ่ง ตารางเมตร สามารถผลิตน้ำสะอาดได้มากถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อวัน ซึ่งเพียงพอที่จะรองรับความต้องการของครัวเรือน หากใช้หลายยูนิต น้ำที่ได้จากการเก็บเกี่ยวนี้ได้มาตรฐานน้ำดื่มขององค์การอนามัยโลก และปราศจากพลาสติกหรือสารพิษ เนื่องจากวัสดุทั้งหมดเป็นอินทรีย์และสามารถย่อยสลายได้ ที่สำคัญคือเทคโนโลยีนี้สามารถทำงานได้แม้ในสภาวะที่มีความชื้นต่ำ ซึ่งแตกต่างจากเครื่องผลิตน้ำจากอากาศทั่วไปที่มักจะทำงานไม่ได้ผลในสภาพเช่นนี้ บราซิล วางแผนที่จะนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในชุมชนชนบทที่ประสบภัยแล้ง และที่ดีไปกว่านั้นคือการออกแบบนี้เป็นแบบ Open Source หรือเปิดเผยสู่สาธารณะ ทำให้ประเทศอื่น ๆ ในละตินอเมริกาและแอฟริกา สามารถนำไปสร้างใช้เองได้ โดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น เช่นข้าวโพด หรือต้นอากาเว นี่คือทางออกของปัญหาการขาดแคลนน้ำที่เข้าถึงชุมชน ใช้พลังงานสะอาด และนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไม่มีจำกัด เป็นการออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการมากที่สุดอย่างแท้จริง